มาหาเห็ด มาหาเห็ดเด้อจ้า <laughs> ยายเจ้าว่าข่อยนั่นบ่ ข่อยหาเห็ดบ่เป็น ข่อย
จักโมงเลยยาย โทรศัพท์เจ้า
บ่าย 2 แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
บ่าย 2 ว่าซั่นนั่ง
บ่าย 2 เท่าใด เดี๋ยวข่อยถ่ายคลิปอยู่
เออ
ยายนี่ก็พดแท้ เต็มกะตาบ่ควัก
เออ เอามาเบิ่งเด้อ เห็ด
เบิ่งของข่อยบัดนี้ <laughs> เบิ่งของข่อยบัดนี้ เออ ของยายนี่
ยายได้นี่เด้อ ยายก็ได้คือกันล่ะ
บุ้ย คือหมานโพด
ยายแล้วก็ได้หลายอยู่
พุ่นน่ะ มันได้เกลี้ยงหมด เบิ่งตานี่ ตานี่ดูบัดนี้ แล้วเคลียร์หา
จ้า มันก็ได้อยู่เด้ล่ะ
ได้เกลี้ยง
คันเอาบ่เขียนก็บ่
ได้ยายเจ้า
ใส่เจ้าว่าซั่น โอ้ย ตาข่อยขวดนั่นก็เก็บซอยน้อง
เต็มกะตา พุ่น เอาเคลียร์ เคลียร์
เก็บซอยก่อนนี่ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่ง นี่เห็นบ่นี่ มันออก เอ้า ดอกนี่ หักแล้ว นั่นเห็นบ่น่ะ มันล้มแล้ว พุ่นน่ะ สองดอก
สองดอก
เจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ เนี่ย คักหลาย ข่อยมาเก็บเห็ด มันข่อยถือคุ้มกันเลยเด้อมื้อนี้
เจ้าอยู่บ้านเด้อ
นั่นเอง
อยู่นั่นเอง
เจ้าอยู่ไส
โอ้ ข่อยอยู่หนองหานนี่ล่ะ
เด้อ
เออ อยู่ในนี่ล่ะ บ่ได้นี่ดอก
มื้อเช้ามันสิออกบ่
โอ้ย
เด้อ
มันก็มีไข่มันอยู่แหม เด้ ข่อยเห็นอีกแล้ว มา
ใส่ มา ใส่ ใส่
มา มาเด้ มา มาเด้อ บาดนี้นั่น เห็นบ่ นั่น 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 พุ่นดอกเห็ดพุ่น เห็นบ่ ดอกงามบ่
ยายหยังบ่ได้คือบ่ได้
ยายเพ็ญ
ยายเพ็ญ
เออ
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ เห็นบ่ ดอกเห็ด
เราได้เต็มตา เราจะขวางกัน
ลงซอยกันตัวเฮา
เออ
เออ
เจ้าก็เฮ็ดติ
เอามา
เอามาซะ
เดี๋ยวเบิ่งดู ผู้หนึ่งได้ ผู้หนึ่งเอาแหม
ผู้นี้เอามาซะนะ
ตามันร้อน มันบ่ โอ้ย
โอ้
อันนั้นมันบ่ได้เต็ม
ข่อยบ่เป็นตามาเก็บเด้เนาะ
เอามาหาซอยน้องแล้วว่ะ
มาซอยน้อง หา เต็มตาแล้ว
เราเต็มตาวิสัยเราเลยให้น้องแล้ว
เออ
โอ้ เนาะ คนเก็บเป็นกับคนเก็บบ่เป็น ยายนั่นได้เต็มถุงหิ้วบ่เนี่ย
ในถุงแล้วก็เต็มตาพุ่นแล้วนั่นก็ได้
เออ เต็มกะตาอยู่เด้นั่นน่ะ
พุ่น พุ่น สองตา
บ่ได้ใส่ไม้หาบซะบ่ฮะ
เอ้ย หาบให้เบิ่งแหน่ <laughs> หมานคัก จะขวางเหยียบอันนั้น เห็ดมุนนุยไปอยู่กับเจ้าเขียวเขียว
โอ้ คันแม่นเห็นอัน
มาเด้อ
ผู้นี้ละติเนาะ เหยียบเห็ดนี่เลยมุนเลย
แม่น